สวัสดีค่ะ พบกับแม่นางทองกวาวนะคะ วันนี้เนี่ยฝนตกทั้งวันเลยนะคะ ตั้งแต่เมื่อคืนจนเช้ามาเนี่ยยังไม่หยุดเลยนะคะ นี่ค่ะ ฝนตกแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนมาทำเมนูพิเศษ นั่นก็คือ นี่ค่ะทุกคน เมนูพิเศษของเราวันนี้ก็คือ ผัดใบกระเจี๊ยบนะคะ เดี๋ยวเรามาเด็ดใบกระเจี๊ยบกันก่อนนะ เด็ดเอาเฉพาะใบนะคะ ก้านนี่เราไม่เอาเพราะมันแข็ง มันจะไม่อร่อย เมนูผัดใบกระเจี๊ยบนะคะ เป็นเมนูที่ทองกวาวชอบมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่เด็กแล้วนะ เขาจะมีความมีรสชาติเปรี้ยวๆ รสมันจะกลมกล่อมนะคะ มีทุกรสเลยค่ะ แล้วเราก็จะมาตำขมิ้นกับพริกรวมกันโขลกให้เข้ากัน หั่นพริกให้เป็นชิ้น เอาหม้อตั้งไฟ ใส่น้ำมัน แล้วก็ใส่พริกแกงที่เราโขลกไว้ คั่วให้หอม ใส่กะปิลงไปผัด พอกะปิเนี่ย มีกลิ่นหอมแล้วก็สุกแล้วนะ ก็ค่อยใส่ใบกระเจี๊ยบลงไปนะ โอ้โห เริ่มน่ากินแล้ว ใบกระเจี๊ยบที่มันสุกอะเนาะ ที่โดนความร้อนมันก็จะกลายเป็น มันจะอ่อนนุ่มแล้วก็กลายเป็นสีน้ำตาลนะคะ น่ากินมาก ใส่ผงชูรส แล้วก็เกลือ โอ้โห ชิมก่อน จากนั้นก็ใส่พริก เอาไปเผาไฟ น่ากินสุดๆไปเลยค่ะทุกคน พร้อมแล้วค่ะทุกคน วันนี้มากินข้าวด้วยกันนะคะ วันนี้ก็จะมีผัดใบกระเจี๊ยบ อันนี้เป็นลูกเนียงเผานะคะ แล้วก็มีข่า แล้วก็มีผักนะคะ ก็จะต้องขยำให้ ก็ต้องขยำให้เข้ากันแบบนี้นะ รสชาติกลมกล่อมพอดีเลยนะ ตอนนี้ฝนก็กำลังจะตกลงมานะคะ แต่ว่ามันไม่เปียกนะคะ เพราะว่ามันเป็นแค่ละอองฝนนะ ชอบมากอันนี้อร่อยจริง วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ มากินข้าวกลางฝนกัน อร่อยชุ่มฉ่ำเลยค่ะทุกคน วันนี้ยายศรีไม่อยู่นะคะ ก็เลยได้มากินคนเดียวนะคะ ยายศรีไปรับจ้างปลูกข้าวโพดค่ะ อ้าว มีหมามาตัวนึง แล้วแบ่งให้หมาด้วย บอกให้กินก็ไม่มา มาแล้วมาแล้ว <laughs>
กินกลางฝนเลยอะ
ทุกคน ตอนนี้ฝนตกหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ โอ้ย ทุกคนคะ ตอนเนี้ยฝนตกเปียก ฝนตกหนักขึ้นเรื่อยๆนะคะ โทรศัพท์เราเนี่ยเริ่มจะเปียกแล้วนะคะ ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ